สวัสดีครับทุกคน ผมนายกิตตนนท์ศรีโพคานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการให้กำลังใจกับทุกๆคนครับ และผมได้ทำการโพสต์ข้อความเพื่อให้ทุกคนนะครับได้เข้าร่วมมาด่าได้เข้าร่วมมาพูดคุย และเห็นมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ให้ความสนใจส่งบทความกันเข้ามากันเยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก การเรียน ครอบครัว เป็นลักษณะของบทความที่ต้องการกำลังใจครับผม ในวันนี้นะครับผมก็ได้คัดเลือกมาทั้งหมด สี่ บทความด้วยกันครับ จะเป็นยังไงกันบ้างนั้น เราไปติดตามกันเลยครับ ความรักนะครับมันก็เหมือนต้นไม้นั่นแหละครับทุกคน ต้องหมั่นรดน้ำใส่ใจดูแลกันเสมอครับ ถ้าตอนนั้นนะครับรู้สึกว่าแฟนของคุณเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ อ่าผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าอย่าเพิ่งหมดกำลังใจครับ เพราะทุกความสัมพันธ์ย่อมมีช่วงเวลาที่ขึ้นลงเป็นธรรมดาครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจคุยกันอย่างจริงจังดูนะครับ บางทีเขาอาจจะมีเรื่องที่เขาทำให้เขาเครียดกังวลอยู่ก็ได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมย้อนกลับมาดูที่ตัวเราว่าเราดูแลความรักดีหรือยังครับ บางครั้งนะครับ การปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆ เช่นการให้เวลากันมากขึ้น พูดคำหวานๆให้กัน หรือทำสิ่งที่เคยทำมาก่อน อาจช่วยให้ความรู้สึกดีๆนั้นกลับคืนมาครับ ที่สำคัญนะครับ ที่อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า อย่าเพิ่งหมดศรัทธาในความรักตนเองครับ การ move on นะครับ ไม่ได้หมายถึงการลืมนะครับ แต่หมายถึงการยอมรับและก้าวไปข้างหน้าครับผม การ move on ที่ดีนั้นนะครับ คือการยอมรับความจริง อย่าหลอกตัวเองว่าเขาจะกลับมานะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมันครับ ถ้ารู้สึกเจ็บ อ่า อยากจะร้องไห้ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ระบายความรู้สึกนั้นออกมาได้เต็มที่เลยครับ แต่ต้องจำไว้นะครับว่าวันหนึ่งเราต้องเดินหน้าต่อไปครับ และลองหันกลับมาดูแลตัวเอง ออกกำลังกาย ทำสิ่งที่ตนเองชอบ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ ให้กับตัวเองเติบโตอยู่กับคนที่เรารัก ครอบครัว เพื่อน หรือคนรอบตัวเราที่หวังดีกับเรา จะช่วยให้เรานะครับ รู้สึกว่าเรายังมีค่า และไม่ได้อยู่คนเดียวครับผม สู้ๆนะครับ ทุกความ อ่า ทุกความเจ็บปวดมีวันจางลง และสักวันหนึ่งจะขอบคุณตัวเองที่เลือกเดินหน้าต่อไปครับผม เข้าใจนะครับว่าการเรียนไม่ดีทุกวิชามันเป็นอะไรที่กดดันมากครับ และก็เครียดมากด้วยนะครับ แต่ขอให้ทุกคนรู้ไว้นะครับว่า คุณไม่ได้ล้มเหลว เพียงแค่คุณกำลังเผชิญอยู่กับอุปสรรคครั้งหนึ่งในชีวิตครับผม และอุปสรรคนี้นะครับ มีไว้ให้เราได้ก้าวข้ามกันไปครับ เกรดไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตครับ มันเป็นแค่ตัวเลขที่บอกผลลัพธ์ในช่วงหนึ่ง ไม่ได้การันตีว่าคุณจะไม่สำเร็จในชีวิตประจำวันหรือในอนาคตของคุณครับ สิ่งที่สำคัญคือ คุณพยายามและพัฒนาตัวตนเองอยู่เสมอ และขอให้ทุกคนนะครับได้เชื่อมั่นนะครับว่าคุณเก่งกว่าที่คิด และคุณยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ สู้ๆนะครับ อนาคตที่ดียังรอคุณอยู่เสมอครับ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณนะครับ แต่ขอให้คุณรู้ไว้นะครับว่า คุณมีค่าเสมอ ไม่ว่าใครจะมองไม่เห็นก็ตามนะครับ บางครั้งนะครับ พ่อกับแม่อาจไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นก็ได้ พวกเขาอาจคิดว่าคุณโตแล้ว จึงสามารถดูแลตัวเองได้ จึงให้ความสำคัญกับน้องที่ยังเล็กอยู่ครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกท่านไม่รักคุณเลยนะครับ แต่แค่ไม่แสดงออกมาให้ชัดเจนเท่านั้นเองครับ ถ้าคุณรู้สึกอึดอัด ลองหาจังหวะพูดคุยกับท่านดูนะครับ อธิบายความรู้สึกของคุณให้เขาฟัง หรือถ้าคุณรู้สึกว่าพ่อกับแม่ของคุณนั้นเป็นคนที่อธิบายยากนะครับ ลองหาคนที่ไว้ใจเราได้ เช่นเพื่อนสนิท ครูหรืออาจารย์ มาเป็นที่พึ่งทางใจดูครับ จำไว้นะครับว่าคุณมีค่าในตัวเองเสมอครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมายืนยัน สักวันนะครับ คุณจะเติบโตในวันที่ดีขึ้น และสร้างชีวิตของตัวเองไปด้วยความรักและความเข้าใจครับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และยังมีคนที่เรารักและหวังดีอยู่เสมอนะครับ ผมอยากเป็นกำลังใจให้คุณนะครับ สู้ๆครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย